ตอนนี้ผมกำลังจะตามหาเด็กๆอยู่นะครับ เด็กๆกำลังหนีซ่อนตัวไปที่ไหนครับ ผมจะตามไปด้วยกล้องบันทึกวิดีโอ เด็กๆก็จะหนีไม่พ้น เราจะจับเด็กด้วยกล้องวิดีโอนี้ เราจะบันทึกผู้ต้องหาที่หลบหนีมานะครับ ไปดูนะครับ นักโทษชาย นักโทษหญิงหนีไปทางนี้นะครับ เราจะหาตามพุ่มไม้นี่นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นักโทษต้องหลบมาแถวนี้แน่เลย ออกมามอบตัวซะดีๆ เราจะให้เจ้าหน้าที่เราค้นหาทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ โฉมหน้านักโทษครับ
เห็นแล้ว
ยังไม่สำนึกครับ ยังยิ้มหัวเราะอยู่ครับ นี่ครับ อ่า ออกมามอบตัว อ่า เร็ว เร็ว โทษจะได้ลดลง
ไป
ยกมือขึ้น สองมือ เอาไปไหนคน ออกมาอีกคน อ่าครับ สำเร็จแล้วนะครับ เราตามจับ นักโทษได้หมดแล้วสามคน
แล้วหนูทำอะไรเนี่ยถึงต้องมาจับ ฮะ <laughs> ฉีกกระดาษฉีกต้นไม้ทำอะไร
อ่ะ
<laughs> โดนจับจริงๆนะ เขาเนี่ย พ่อหนูขอเล่นซ่อนแอบ